วัฒนธรรมไทย ความหมายของวัฒนธรรม วัฒนธรรมเป็นสัญลักษณ์ของสังคมในแต่ละสังคม ที่บ่งบอกถึงความเจริญ ความเสื่อม ตลอดจนวิวัฒนาการความเป็นมาของมนุษย์ในแต่ละสังคมด้วย และแสดงถึงบุคลิกลักษณะของชาติ วิถีการดำเนินชีวิตของคนในสังคม สิ่งต่างๆที่ถูกสร้างขึ้นมาในสังคม ตลอดจนความคิด ความรู้ และแม้กระทั่งความเชื่อ ก็ยังแสดงถึงวัฒนธรรมของสมาชิกในสังคมนั้นๆ วัฒนธรรมจึงเป็นเครื่องกล่อมเกลาจิตใจของมนุษย์ ประเทศใดที่มีวัฒนธรรมที่ดีจะส่งผลต่อความเจริญ และครอบคลุมถึงชีวิตความเป็นอยู่ของคนในสังคมนั้นๆด้วย หน้าที่ของวัฒนธรรม วัฒนธรรมเป็นตัวกำหนดรูปแบบของสถาบันต่างๆในสังคม ซึ่งลักษณะวัฒนธรรมจะแตกต่างกันไปในแต่ละสังคม นอกจากนี้ วัฒนธรรมยังสามารถกำหนดพฤติกรรมของมนุษย์ได้ สร้างความเป็นระเบียบเรียบร้อยให้แก่สังคมได้อีกด้วย เพราะวัฒนธรรมจะมีทั้งความศรัทธา ความเชื่อ ค่านิยม และบรรทัดฐาน สิ่งเหล่านี้เป็นสัญลักษณ์ของวัฒนธรรมที่สำคัญ ที่ทำให้สมาชิกในสังคมสามารถแสดงถึงเอกลักษณ์ของตนและความเป็นชาตินั้นๆ หน้าที่ที่สำคัญของวัฒนธรรมอีกอย่างหนึ่งคือ ทำหน้าที่กล่อมเกลาสมาชิกในสังคมให้มีค่านิยม ทัศนคติ ความดีงาม บุคลิกภาพให้เหมาะสมกับคนในสังคม นั่นอาจส่งผลให้สมาชิกในสังคมมีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ผูกพัน และสามารถพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันได้